สวัสดีค่ะมาพบกันกับน้องบัวฟองนะคะ ในวันนี้เราก็มาคนเดียวนะคะ ซึ่งน้องเหมยก็ไปเที่ยวไปหาเพื่อนนะคะ อันนี้เรามาอัปเดตเอ่อพาไทโจรของเรานะคะ ไปถึงไหนแล้วก็คือจะบอกว่ายังไม่ออกนะคะทุกคน <laughs> ก็ สามสี่ วันผ่านมาแล้วเนาะก็ยังไม่ออกนะคะ เราก็รดน้ำไว้อยู่นะคะ ทุกคนก็ยังไงก็จะอัปเดตอีกทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาเล่าอุ้ยมาบอกเรื่องในหมู่บ้านกวางนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าทุกคน ทุกคนเป็นห่วงน้องนะคะ ซึ่งได้เห็นข่าวในรักเชียงตุงนะคะ ที่ในหมู่บ้านกวางติดโควิดนะคะ ก็ทุกคนก็เป็นห่วงดูแลตัวเองด้วยจริงหรือ ใช่หรอแบบนี้ที่บ้านกวางติดโควิดจริงหรอใช่ค่ะ ติดจริงค่ะ ก็ ก็ประมาณ อืมสามคนประมาณนี้เนาะเอ่อตอนนี้ก็กักตัวไว้แล้วนะคะ ซึ่งก็น่ากลัวมากคือแบบใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> แล้วน้ำผักอยู่ แป๊บหนึ่งนะ ก็จะบอกว่าในวันนี้ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่น้องไปเห็นมานะคะ ซึ่ง พี เอฟ ซี ถามมาว่า อืม ยังส่งของมาที่เชียงตุงได้อยู่หรือเปล่า ส่งของเออส่งของมาได้อยู่หรือเปล่าแบบนี้นะคะ ก็ถามมานะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะคะ ก็จะบอกว่ายังส่งของมาได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันจะช้านิดนึงนะคะ ช้านิดนึงแบบนี้เนาะก็อืม ยังส่งได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ พี เอฟ ซี ถาม มาด้วยอีกว่า เอ้ย มาว่าอีกด้วย เอ้ย <laughs> นั่นแหละ มา มาอีกคำคำหนึ่งนะคะ ก็จะบอกว่า อืม ส่งยังไงนะคะ ก็ส่งมาตามเคอรี่แบบนี้เนาะ ก็ส่งมาที่ ที่แม่สาย อีกทีนึง แล้วก็ที่แม่สายส่งมาท่าขี้เหล็กอีกทีนึง แล้วก็ท่าขี้เหล็กส่งมาเชียงตุงอีกทีนึงนะคะ ก็สามสามครั้งถึงจะ แม่สายท่าขี้เหล็กเชียงตุง ถึงน้องทันทีประมาณเนี้ยเนาะถึงถึงสาวเชียงตุงทันทีนะคะ ก็อันเนี้ยแหละนะคะ นี่ก็มาตอบคำถามนะคะ แล้วก็อีกอย่างในวันนี้เราก็ใจดีนะทุกคนคือจะบอกว่าน้องใจดีมากๆ <laughs> อ่าใจดีเรื่องอะไรนะ ก็คือจะบอกว่าเราจะ มี พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ก็ อยากจะได้ของเชียงตุงนะคะ ซึ่งจะเป็นอะไรก็คือพระนะคะ คือวันก่อนน้องมาปลูกพระทลายโจรแล้วก็ไปถ่ายพระศิวลีนะคะ ที่พี่คนหนึ่งแกะสแกะสลักเหรอเออนั้นไว้อยู่แกะไว้คือทำอยู่แบบนี้นะคะ ก็ น้องถ่ายไปก็เลยมี พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ สนใจแล้วก็อยากจะเอาไปบูชานะคะ ก็เลยบูชาอืมก็เลยแบบว่าอยากได้แบบนี้เนาะก็เลยแบบอืมเราก็เลยจะส่งไป ให้ พี เอฟ ซี นะคะจะซื้อส่งไปให้นะคะก็ มี พี เอฟ ซี ท่านไหน หรือว่า พี เอฟ ซี คนไหนเนาะอยากจะได้ของที่เชียงตุงหรือว่าอยากได้อะไรนะคะก็ อยากกินอะไรแบบของเชียงตุงที่มีแล้วก็ส่งไป ง่ายแบบว่าไม่เสียแบบนี้เนาะเหมือนอย่างเช่นเหมือนถั่วเน่าประมาณนี้เนาะถั่วเน่าเชียงตุงที่พี่ถั่วเน่าอร่อยๆเนี่ยเออถั่วเน่ามันจะเป็นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้นะคะก็จะจะขึ้นรูปให้ดูนะคะอ่าถั่วเน่านะคะใครที่อยากสั่งก็สั่งได้นะคะสั่งน้องได้นะคะเออหนึ่งถั่วเน่าเนาะสองก็คือเหมือนอย่างเช่นปลาส่องนะคะปลาส่องก็จะขึ้นรูปให้ดูนะคะก็จะเป็นแบบว่าหอมกับกระเทียมแบบเนี้ยผัด แล้วก็เอ่อผัดให้มันแห้งแบบนี้นะคะผัดเหรอ เจียวเจียวให้มันแห้งเหรอ นั่นน่ะ เขาเรียกว่าปลาส่องอะแต่ทางไทยเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวน้องขึ้นรูปให้ดูก็รู้แล้วทุกคนเหมือนเหมือนเหมือนพี่ใหม่เคยทำขายอะทุกคนเออแบบนั้นแหละอันที่ของที่แบบว่าเก็บไว้นานได้แบบนี้นะคะ ก็อย่างเช่นมีหลายๆอย่างเลยนะคะแล้วก็จะขึ้นให้ดูนะคะ อ่าใครที่อย่างเช่นเหมือนชาชาเชียงตุงแบบนี้ ชาดื่มแบบนี้นะชาแห้งแล้วก็ไปแช่น้ำร้อนดื่มแบบนี้นะคะมันจะขมๆนิดนึงนะคะนั่นก็จะดีเอ่อกินแล้วคือแบบอืมไม่ไม่เจ็บคออะไรกินก็ได้นะ อันนี้ก็คือคนทางนี้จะชอบกินมากนะคะเหมือนคุณพ่อก็กินทุกวันเลยทุกคนอันนี้ก็ชานะคะเราจะขึ้นให้ดู มีหลายอย่างเลยวันนี้เราใจดีไงเราใจดีไม่ใช่ว่าจะซื้อให้ พี เอฟ ซี นะคือแบบจะ <laughs> น้องจะส่งให้ถ้า พี เอฟ ซี คนไหนสนใจแล้วก็อยากสั่งนะคะก็สั่งได้นะคะน้องจะส่งให้นะคะ ก็ในวันนี้ก็ มาบอก พี เอฟ ซี เองจริงๆน้องน้องอ่ะสั่งของที่แม่สายไว้นะคะก็จะเป็นของอะไร กระแมกระแมนะคะก็ของกินอะของกินมันจะมีรส ทุเรียนแล้วก็ใบเตยใบเตยนะคะใบเตย <laughs> ขับเตย <laughs> อันนั้นแหละใบเตยนะคะ เออมันจะมีเอ่อกระแมนะคะกระแมอีป้อฮูจักวะ กระแมนะ ไม่ใช่กระเป กระแมนะเหมือนคอยแอปนะอันนี้ฉันก็อัน นั่นน่ะ เออน้องจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีเพราะว่ามันเป็น ของที่น้องชอบมากๆแต่ว่าตอนนี้เราสั่งแล้วมีที่แม่สายแต่ว่าเชียงตุงนี่น้องไม่เห็น ไม่เคยเห็นเลยแต่น้องไปแม่สายแล้วน้องน้องไปกินแล้วติดใจถ้าคนที่อยู่แม่สายเขามาเชียงตุงเขาจะก็จะซื้ออันนั้นมาผากคนเชียงตุงนะคะน้องก็จะชอบกินมากๆเลยกะละแมนะคะ ไหนๆเราก็สั่งของที่แม่สายไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นกะละแมนั่นเองเนาะก็น้องชอบกินมากๆ ถ้าคนแม่สายแบบนี้เขามาเที่ยวเชียงตุงหรือเอ่อญาติพี่น้องแม่สายมาเชียงตุงนะคะเขาก็จะซื้อแบบนั้นมาเออมาฝากคนเชียงตุงแบบนี้นะคะ น้องก็จะชอบกินมากๆเลยน้องจะขึ้นรูปให้ดูนะกลัวแบบว่าน้องพูดชื่อไม่ถูกแบบนี้นะคะ กะละแมอืม <laughs> ก็คือกินแค่ เอ่อนิดเดียวก็คือแบบว่าอร่อยมากๆอ่ะ ไหนๆน้องก็จะสั่งของแล้วไงก็เลยแบบว่าเออใจดี เพราะว่า เผื่อ พี เอฟ ซี อยากกินอะไรของทางนี้ หรือว่าอยากสั่งอะไรแบบของทางนี้ไปลองกินดูนะคะ ก็สามารถสั่งน้องได้นะคะ น้องก็ จะได้เข้าไปในเมืองพอดีแบบนี้ก็จะไปส่งให้พี่ๆนะคะ คนไหนที่สนใจแล้วก็อยากสั่งของทางเชียงตุงนะคะ ก็ติดต่อมาทาง เพจน้องบัวฟองเชียงตุงนะคะ ก็ มันก็มีหลายๆอย่างเนาะที่เชียงตุงอ่ะมันก็มีของกินหลายอย่างเลยนะคะ ที่แบบว่าประเทศไทยไม่มีนะคะ ก็ถั่วเน่านั่นแหละถั่วเน่าประเทศไทยก็ไม่มี หรือว่ามีขายอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่า ถ้าถ้าสั่งที่เชียงตุงไปแบบน้องน้องส่งให้แบบนี้ก็จะเออ จะอร่อยกว่ามั้ง <laughs> อ่าแล้วก็มีอีกคำถามคำถามหนึ่งมีน้องคนนึงนะคะ เข้ามาแล้วก็มาถามว่า พี่บัวพองนะคะ ใช้อะไร ทำไมถึงหน้าใสจัง จริงๆหน้าพี่ไม่ใสนะทุกน้องน้องสิทุกคนไม่ได้ดิ <laughs> มีน้องคนนึงถามมานะคะ ก็มาตอบในคอมเมนต์เอ้ยมาตอบในคลิปนี้นะคะ ก็ จริงๆหน้าก็ไม่ค่อยขาวนะ หน้าน้องหน้าพี่ดำ ก็จะบอกว่าใช้อะไรเหรอ ไม่ใช้อะไรค่ะ ไม่ใช้อะไรเลย ก็หน้าน้องก็ ประมาณนี้แหละ ถ้า ถ้าแต่งหน้านิดๆก็ใช้แป้งฝุ่นแล้วก็สีปากแล้วก็มีคิ้ว ถ้าคิ้วไม่มีนี่คือออกบ้านไม่ได้คือ <laughs> ตกใจเสียหน้าตัวเอง <laughs> ก็ เออแต่พี่กินแต่วิตามินซีวิตามินซีนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ ข้างๆนี้นะคะ นี่ก็คือ เอ่อพี่กินไว้นะคะ สำหรับเอ่อคำถามคอมเมนต์คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะคะ ก็มาตอบแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิตามินซีตัวนี้นะคะ ที่กินไว้นะคะ ก็หน้านี่ไม่ใช้อะไรเลย ถ้าจะไปถ่ายคลิปก็แบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ก็ออกไปเลย <laughs> เอาแป้งฝุ่นอะ ทำแบบนี้ก็แต่งออกออกไปเลยนะคะ ไม่ใช้อะไรเลย ก็อันนี้ก็เป็น อืม หน้าที่พังๆนิดนึงนะ <laughs> แต่สีปากกับคิ้วนี่ ถ้าไม่มีสีปากก็ไม่มีแรงเดินนะคะ อืม ก็คือจะบอกว่าถ้าไม่มีคิ้วก็ไม่มีแรงเดินเหมือนกัน โอเคนี่ก็ เอ่อมาคลิปแบบ อืมคนใจดีนะคะมาแบบคลิปแบบ เอ่อ ใครที่สนใจของเชียงตุงนะคะสั่งได้แล้วก็มาตอบคำถาม เอฟ ซี ด้วยนะคะอันนี้ก็จะ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆในสวนแล้วก็ เอ่อทุ่งนานะคะทุ่งนาเอ่อตามธรรมชาติสวยงามนะคะทุ่งนาข้าวออกแล้วนะคะต้นข้าวออกแล้ว ทุกวันนี้ทำอะไรทุกคนนี่เอาหลานตัวแสบเนี่ยแหละทุกคน ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนไม่สบายนะคะ นี่ปวดท้อง <laughs> ก็จะพาเที่ยวนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะกินขนมแล้วจะไปกินขนมแล้วนะทุกคน ขี้ร้องไห้มากๆเลยเพราะว่าไม่สบายนิดหน่อยผอมก็ผอมลง เหลือแต่กระดูก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโฮงสามชั้น บ้านกวางยังไม่เสร็จนะคะกำลังสร้างอยู่นะทุกคน ก่อนที่จะจบคลิปนะคะก็เอาบุญมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอ่อ ก็จะมี ทำบุญเอ่อ โฮงสามชั้นที่ถ่ายให้เมื่อกี้นะทุกคนก็ สำหรับพี่ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะอยากร่วมทำบุญนะคะ เอ่อ ก็อันนี้ก็คือแบบว่า เอ่อท่านเอ่ออาจารย์พระอาจารย์ <laughs> ที่วัดนะคะเขาก็บอกว่าถ้ามี พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากร่วมทำบุญที่วัดเราก็สามารถร่วมทำบุญได้นะคะแบบนี้เนาะก็จะมีโฮงสามชั้นที่บ้านกวางบ้างแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่น้องลงเพจน้องบัวพองเชียงตุงนะคะนั่นก็จะเป็นเอ่อถนน เส้นทางขึ้นพระธาตุจอมหมอกนะคะเชียงตุงนะคะก็จะเป็นสถานที่เที่ยวที่เอ่อเป็นพระธาตุที่สูงแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้พระธาตุจอมหมอกน้องไม่เคยไปถ่ายนะคะเดี๋ยวน้องจะขึ้นให้ดูนะคะก็อืมอันนี้ก็จะเป็นอีกที่นึงคะ จะเป็นอีกอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็นพระธาตุอีก อีกพระธาตุหนึ่งที่น้องเคยไปถ่ายตลอดนะคะสิบสองลักษณ์นะคะก็จะมี เอ่อ เอ่อพระแม่น พระแม่ธรณีนะคะ ก็จะมีเอ่อพระแม่ธรณีนะคะ ที่ตอนนี้น้องจะทำบุญ บุญนะคะ ก็ตอนนี้เขาซื้อมาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีคนทำบุญนะคะ ซื้อมาแบบว่าเหมือนเหมือนอย่างเช่น เอ่อเอามาก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินอะไรประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็คือพระแม่ธรณีนะคะ ก็จะเป็นอีกพระธาตุหนึ่งนะคะ ก็จะมีพระอาจารย์แต่ละที่นะคะ วัดบ้านกวางบ้าง แล้วก็บนพระธาตุจอมหมอกบ้าง แล้วก็พระธาตุราชสิบสองลักษณ์บ้างนะคะ ก็ให้ <laughs> น้องเป็นสะพานบุญให้นะคะ ก็ ช่วยช่วยกันเนาะเชียงตุงนะคะ ก็วันนี้เราก็แบบว่ามาเอาบุญมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับท่านไหนอยากร่วมทำบุญกับน้องนะคะ สามารถติดต่อน้องได้ทางเพจน้องบัวฟองเชียงตุงนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ ไปเอาหลานซื้อของกินก่อนตอนนี้หน้างองแงมากแล้วทุกคนนางงองแงมากเลย <laughs> อยากกินขนมนะคะ ไปค่ะ